สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IT Talk วันนี้เรามาพร้อมกับข่าวดีที่หลายคนรอคอย จะเป็นอย่างไรถ้าฝันที่จะมีบ้านหลังแรกของคุณกลายเป็นจริง โครงการบ้านเพื่อคนไทย รัฐบาลได้ริเริ่มขึ้นเพื่อช่วยให้คนไทย โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ หรือผู้มีรายได้น้อยได้เป็นเจ้าของบ้านง่ายขึ้น ในราคาที่เข้าถึงได้ พร้อมคุณภาพชีวิตที่ดีแถมมีทำเลที่สะดวกสบาย ก่อนอื่นมาดูคุณสมบัติกันก่อนนะคะ ว่าคุณผ่านเกณฑ์หรือไม่ หนึ่ง ต้องเป็นคนไทยแน่นอนว่าโครงการนี้เพื่อคนไทยเท่านั้นค่ะ ประการต่อมาคือต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปหรือบรรลุนิติภาวะในวันที่ลงทะเบียน รายได้ต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ไม่เคยมีบ้านมาก่อนหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้พักอาศัย คุณสมบัติประการต่อมาคือต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการบ้านเพื่อคนไทยมาก่อนค่ะ ถ้าคุณมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ทั้งหมด ทีนี้มาดูขั้นตอนการลงทะเบียนแบบง่ายๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าเว็บไซต์บ้านเพื่อคนไทย ดอท ที เอช ต่อมาคือการกดปุ่มลงทะเบียน กรอกข้อมูลแล้วกดยืนยัน จากนั้นจะมีการยืนยันตัวตนผ่าน โอ ที พี ระบบจะพาคุณไปยังหน้าการขอสินเชื่อธอส กรอกข้อมูลให้ครบค่ะ ขั้นตอนต่อมาหากคุณได้รับสิทธิ์จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งยืนยันไปยังเบอร์ที่ลงทะเบียนไว้ และจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการล็อกอินเช็คสถานะสิทธิ์ได้ที่บ้านเพื่อคนไทย ดอท ที เอช ค่ะ พิเศษนะคะ โครงการนี้ไม่ได้ใช้ระบบว่าใครลงก่อนได้ก่อนค่ะ แต่จะมีการสุ่มเลือกผู้มีสิทธิ์หลังตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อย โดยจะประกาศภายใน สาม เดือน และสร้างบ้านเสร็จภายใน เก้า เดือนค่ะ และก่อนจะลงทะเบียนนะคะ ก็ต้องอย่าลืมติดตามข่าวสารผ่านช่องทางออนไลน์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมเอกสารให้ครบถ้วน เพราะถ้าเอกสารไม่ครบ ก็อาจจะทำให้คุณพลาดสิทธิ์สำคัญค่ะ และทั้งหมดนี้คือข้อมูลดีๆจาก IT Talk ที่รวบรวมโดยคุณภัคพัฒน์สุขสมนึก ครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจ เราจะกลับมาพบกันใหม่ใน IT Talk ที่ ThaiTabloid ดอท คอม ค่ะ